สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดกันเกี่ยวกับรีโมท H12 นะครับสำหรับลูกค้าที่ติด Gmail นะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายหลายท่านมากๆ จากผมก็เยอะแล้ว จากที่อื่นก็เยอะครับ ก็คือ รีโมทพังแล้วทีนี้มันต้องการ restart ใหม่พอ restart ใหม่ปุ๊บติด Gmail ลูกค้าจำ Gmail ไม่ได้ทีนี้ลูกค้าเลยต้องซื้อใหม่ลูกค้าผมเชื่อว่าซื้อไปหลายคนมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับร้านโดรนไทยกัปตันสามารถแก้ไขได้แล้วรีโมทที่ติด Gmail นะครับ ลูกค้าลองส่งมาได้ที่ ผมไม่รู้นะที่อื่นอาจจะบอกว่าเสียเสียเสียซื้อใหม่ก็เดี๋ยวลองส่งมาได้ก็คือมาลองแก้ไขกันได้ทั้งรีโมทเปิดไม่ติด บอร์ดเสียมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับรีโมทลองส่งมาให้เรา restart หรือทำใหม่ได้อย่างเช่นติด Gmail ที่ ติด Gmail นี่คือปัญหาหลักเลยก็คือเหมือนโทรศัพท์เราติด Gmail อะครับก็คือไม่สามารถป้อน Gmail อันแรกที่เราใส่เข้าไปได้ทีนี้ก็เลยต้องซื้อรีโมทใหม่ หรือรีโมทมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ลองส่งมาให้รีนะครับ ตอนนี้ทำได้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่ามีหลายคนที่ซื้อรีโมทใหม่ไปหลายคนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวส่งมาได้เพื่อทำให้สำรองนะครับเพื่อจะขายเป็นมือสองหรืออะไรก็ได้ครับ ลูกค้าจะได้ไปต่อยอดได้นะครับ ดีกว่าวางไว้เฉยๆนะครับ ก็ช่องทางติดต่อก็ติดต่อที่เพจโดรนไทยกัปตันได้เลยทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ หรือ Line แอดโดรนไทยกัปตันทิ้งไว้ให้ด้านล่างครับ หรือเบอร์โทรตามนี้เลยครับตึ๊ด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 ครับโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ ก็ฝากร้านโดรนไทยกัปตันไว้ด้วยครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็ เรื่องนี้เป็นของรีโมทติด Gmail ครับ ติด Gmail ครับจำ Gmail ไม่ได้นะครับ หรือรีโมทเปิดไม่ติดลองส่งมา เดี๋ยวเราทำการรีให้ เคสนี้จะมีค่าใช้จ่ายนะครับ ที่รีโมทติด Gmail นะครับ เพราะว่าเราต้องซื้อซอฟต์แวร์มาเพื่อที่จะทำการลงแก้ไขให้กับลูกค้าครับ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวสอบถามกันทางช่องทางติดต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ
5,000